ชาวเวียดนามสงสัยทำไมสินค้าที่ผลิตในไทยถึงมีราคาถูกกว่าที่ผลิตในเวียดนาม สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ ฉันซื้อสินค้าที่ผลิตในไทย เพราะราคาถูกกว่าเวียดนาม ครอบครัวของฉันไปช้อปปิ้งที่ประเทศไทย เนื่องจากมีสินค้าที่มีดีไซน์หลากหลายกว่า คุณภาพสูงกว่า และราคาถูกกว่าสินค้าที่ผลิตในเวียดนาม แม้ว่าการช้อปปิ้งจะเป็นรายได้หลักสำหรับการท่องเที่ยวในเวียดนาม แต่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังโฮจิมินห์ซิตี้จัดสรรงบประมาณเพียง 17% ของงบประมาณทั้งหมดเพื่อช้อปปิ้งที่นี่ เทียบกับตัวเลขที่คล้ายคลึงกัน ซึ่งอยู่ที่ 23% ในกรุงเทพมหานคร 32% ในกัวลาลัมเปอร์ และ 28% ในสิงคโปร์ การไม่เต็มใจที่จะใช้จ่ายในการช้อปปิ้งสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเวียดนามนั้น สาเหตุส่วนใหญ่มาจากราคาที่บ้าคลั่ง ที่เจ้าของธุรกิจขนาดเล็กในเวียดนามเรียกเก็บ นี่เป็นปัญหาเรื้อรังที่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเวียดนามไม่ได้รับการจัดการมาหลายปีแล้ว ฉันเคยไปเที่ยวเมืองไทยมาก่อนและซื้อของที่นั่นหลายชิ้น โดยส่วนตัวแล้วพบว่าผลิตภัณฑ์ของพวกเขาสวยมาก มีคุณภาพสูง แต่ราคาต่ำกว่าในเวียดนาม ซึ่งถือว่าผิดปกติมาก เมื่อพิจารณาว่า GDP ต่อหัวของประเทศไทยเป็น 2 เท่าของตัวเลขเวียดนาม ครอบครัวของฉันและชาวเวียดนามคนอื่นๆ สนุกกับการไปช้อปปิ้งที่ประเทศไทย เพราะเหตุนี้ เราไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตลาดการท่องเที่ยวเวียดนามกับตลาดที่พัฒนาแล้ว เช่นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น หรือเกาหลี เพียงการเปรียบเทียบง่ายๆกับประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆในภูมิภาค เช่น ไทยหรือมาเลเซีย ก็จะแสดงปัญหามากมายเกี่ยวกับพฤติกรรมทางธุรกิจในเวียดนาม ตัวอย่างเช่น ที่สนามบินสุวรรณภูมิในประเทศไทย ราคาขวดน้ำจะใกล้เคียงกับสินค้าที่ขายที่อื่น โดยอยู่ที่ 30 บาท หรือ 0.83 เหรียญสหรัฐ ในขณะที่ร้านอาหารเต็มมื้อจะมีราคาเพียง 70 บาท หรือ 1.95 เหรียญสหรัฐ ในขณะเดียวกัน ในสนามบินใดๆในเวียดนาม ขวดน้ำขวดหนึ่งจะมีราคาถึง 8 เท่า เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์เดียวกันที่ขายที่อื่น ตอนบินไม่ว่าจะหิวแค่ไหนก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะรอจนกว่าน้ำฟรีจะเสิร์ฟบนเครื่องบิน ประสบการณ์เหล่านี้หมายความว่าการช้อปปิ้งในเวียดนามถูกมองในแง่ลบจากนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ฉันไม่ได้สนับสนุนสินค้าจากต่างประเทศอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เราจำเป็นต้องพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับราคาของผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในเวียดนาม เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์ที่คล้ายคลึงกันในประเทศอื่นๆ แม้ว่าคนเวียดนามต้องสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศ การสนับสนุนก็อยู่ได้ไม่นาน หากช่องว่างราคาที่เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ หากคนเวียดนามไม่สามารถยอมรับช่องว่างราคาและคุณภาพผลิตภัณฑ์ของเราเองได้ เราจะคาดหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม นอกเหนือจากคุณภาพสินค้าแล้ว ปัจจัยที่ทำให้สินค้าไทยเป็นที่นิยม ส่วนหนึ่งเนื่องจากผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่ของไทย เข้าไปลงทุนห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อ เช่น ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ซูเปอร์มาร์เก็ต บิ๊กซี ร้านสะดวกซื้อบีสมาร์ท ซูเปอร์มาร์เก็ต MM เมกามาร์เก็ต จึงเปิดโอกาสให้สินค้าของไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในตัวเลือกในตลาดเวียดนาม รวมทั้งผู้บริโภคส่วนใหญ่มักจะเลือกสินค้าไทยมากกว่าสินค้าเวียดนาม โดยไม่ได้คำนึงถึงราคาเป็นตัวตั้ง เช่น นมวัว เครื่องอุปโภคบริโภค ขนม น้ำดื่ม ยาสีฟัน แปรงสีฟัน เครื่องใช้ไฟฟ้า และเครื่องแต่งกายที่นำเข้าจากประเทศไทย เพราะภาพลักษณ์ของสินค้าไทยอยู่ในระดับดีมาก คุณภาพเทียบเท่ากับสินค้าญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ แต่ราคาที่ถูกกว่า รวมถึงบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งตาสัญลักษณ์ Make in Thailand เป็นเครื่องการันตี นอกจากนี้นักท่องเที่ยวเวียดนามที่มาเที่ยวประเทศไทย จะนิยมบริโภคสินค้าไทย เมื่อกลับประเทศก็จะซื้อสินค้าติดไม้ติดมือกลับบ้านเป็นจำนวนมาก และบอกกันปากต่อปากจึงทำให้เกิดกระแสนิยมสินค้าไทยในหมู่ชาวเวียดนามมากขึ้น เศรษฐกิจเวียดนามยังเติบโตต่อเนื่องทุกปี กลุ่มคนชั้นกลางที่มีกำลังซื้อสูงขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ บวกกับกระแสความนิยมสินค้าไทยมาแรง จึงเป็นโอกาสทองของผู้ผลิตสินค้าไทยที่จะเข้าไปในตลาดเวียดนาม ครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปกันได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ